TOYOTA VELFIRE สองจุดห้า Z G Edition รถขวัญใจผู้บริหาร รถคู่ใจรถประจำบ้าน บอกเลยว่ารถ เอ็ม พี วี ยอดนิยมรุ่นนี้เป็นคู่ขวัญสำหรับนักเดินทาง คันซ้ายมือผมนะครับ สีเทาดำ คันนี้ปี สองพันสิบเจ็ด เป็นรถ Grey Market นะครับ ส่วนขวามือสีดำเป็นรถปี สองพันยี่สิบ Toyota Motor นำเข้า สองคันนี้ท่านก็จะมองเห็นความแตกต่างอยู่พอสมควร วันนี้ผมจะพามาชมในความคุ้มค่าว่ารถสองคันนี้มีความแตกต่างกันอย่างไร อย่างซ้ายมือสุดนะครับ อย่างซ้ายมือสุดคันสีเทาของผมนี้นะครับ คันนี้เครื่องยนต์ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม ซีซี หรือเครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย นั่นเองนะครับ เป็นเครื่องยนต์รหัสนะครับ สอง เอ อาร์ เอฟ อี ซึ่งเครื่องยนต์บล็อกนี้ประจำการอยู่ในหลายรุ่น ไม่ว่าจะเป็น Alphard Vellfire Camry นะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบสอง แรงม้าที่ หกพัน รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด สองร้อยสามสิบห้า นิวตันเมตรที่ สี่พันหนึ่งร้อย รอบต่อนาทีนะฮะ เกียร์ออโต้อัตโนมัติ Super ซี วี ที นะครับ เครื่องยนต์จะเห็นได้ว่านี่คือเครื่องยนต์เบนซินล้วน ไม่ใช่ไฮบริดนะครับสำหรับคันนี้ น็อตฝากระโปรงนะครับ ไม่เคยขยับ บ่งบอกว่ารถคันนี้เดิมๆจากโรงงานไม่มีอุบัติเหตุ ไม่มีการชน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ สติกเกอร์ต่างๆที่ติดมาจากโรงงานยังอยู่ครบหมดนะครับ นี่คือความสวยงามของรถคันนี้ ซึ่งรถคันนี้นะครับ ตอนที่เปิดตัวใหม่ๆนะครับ รถคันนี้นะครับ ราคาอยู่ที่ สามล้านสามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ตีกลมๆคือ สามล้านเก้า นั่นเองนะครับ ในเดือน สองพัน ในเดือนในปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ แล้วก็มีการปรับราคาเพิ่มขึ้นนะครับ ในเรื่องของการคิดภาษีในราคาขายปลีกแบบใหม่นะครับ ก็เลยปรับราคาเป็น สามล้านเจ็ดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ตีกลมๆคือ สามล้านแปด นั่นเอง นี่คือ Vellfire รุ่นนี้ สามล้านแปด แต่วันนี้มาในราคาที่สุดคุ้มค่าอย่างแน่นอนครับท่านผู้ชมครับนะผมประหยัดไปมากกว่า สองล้านบาท รถสวยๆเดิมๆสีเทาคันนี้นะแผ่นป้ายหย่อนลงนิดนึงโอเคนะมงคลคาร์เซ็นเตอร์ไม่เป็นไรครับอ่ะเรามาดูคันต่อไปนะครับมาดูด้านในขออภัยครับมาดูด้านในคันนี้สีเทาดำนะครับ ด้านในนะครับเป็น เบาะ หนังแท้กึ่งกำมะหยี่นะครับมีตำหนินิดนึงนะครับตรงนี้เดี๋ยวเราเปลี่ยนชิ้นหนังแท้ให้นะครับเลขไมล์คันนี้อยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพันห้าร้อยสามสิบเก้า กิโลเมตรนะครับ รุ่นนี้มีจอนะครับ มีจอด้านหน้ามีกล้องถอยนะครับ มีจอด้านหลังด้วยนะครับ เพราะรถส่วนใหญ่จะเป็นรถครอบครัวที่สามารถใช้ เป็นรถ คู่ใจประจำบ้าน นะครับ มีหลังคา ด้านหน้านะครับเป็น ซันรูฟเปิดได้ แล้วก็หลังคาด้านหลังเป็น moonroof นะครับ เพิ่มทัศนวิสัยในการเดินทางเพิ่มแสงสว่างนะครับ เบาะด้านหลังสามารถปรับไฟฟ้าได้นะครับอ่ะมาทางนี้ลงมาทางนี้อ่าเบาะด้านหลังนี่สามารถปรับได้ปรับเอนได้นะครับ ยกที่รองรองน่องได้นะครับ เพิ่มความสะดวกสบายในการเดินทางนะครับ นี่คือ ด้านหลังของ TOYOTA VELFIRE นะครับ Vellfire สังเกตง่ายๆนะครับไฟท้ายก็จะเป็นสีขาวไฟหน้าเป็นสองชั้นจะแตกต่างจากอันผาดนะครับ เดี๋ยวเปิดหลังให้ดูนะครับ อีกสิ่งหนึ่งที่อยากจะให้ดูนะครับคือเบาะ เบาะเขาสามารถใช้งานได้หลายลักษณะนะครับเบาะแถวหลังสามารถพับขึ้นได้เห็นไหมครับเวลาเราบรรทุกใส่ของใส่กระเป๋าเยอะๆไปสี่ สี่ท่านนะเราก็สามารถวางของได้เยอะนั่นเองไฟเปลี่ยนสีหลังคาโอ้โหออปชั่นดีมากๆนะครับคันนี้นะครับราคานะครับราคาประหยัดจากรถใหม่กว่าสองล้านบาทเดี๋ยวไปสรุปราคาตอนจบอีกทีหนึ่งอีกคันหนึ่งนะครับท่านผู้ชมครับพามาดูคันนี้ครับคันนี้เป็นคันสีดำครับคันนี้จะเห็นได้ว่ามีความแตกต่างมีความแตกต่างครับ กระจังหน้าเป็นสี โครเมียมนะครับไฟสองชั้นเช่นกันส่วนตรงนี้เป็น โครเมียมเช่นกัน จะเห็นได้ว่าถ้า grey market ตัวนี้จะจะไม่เป็นโครเมียมจะเป็นสีเดียว สีเดียวกับตัวรถนะครับแต่ด้านตรงนี้จะเป็นสีโครเมียมถ้าเป็นรถของ Toyota Motor นำเข้านะครับจะเห็นได้ว่าตรงนี้จะมีความแตกต่าง นะครับแล้วก็ช่องช่องช่องไฟตัดหมอกจะแตกต่างกันนะครับนะท่านผู้ชมดูนะครับถ้าเป็นแบบนี้นะครับให้ท่านรู้เลยว่านี่คือรถ Toyota Motor ประเทศไทยนำเข้านะครับคันนี้ปี สองพันยี่สิบอ่ะพาดูห้องเครื่องก่อนครับท่านผู้ชมครับห้องเครื่องคันนี้นะฮะคันนี้ก็ถือว่าสวยมากๆนะครับเครื่องสอง เอ อาร์ เอฟ อี หนึ่งร้อยแปดสิบสอง แรงม้าเช่นกันนะครับ นะน็อตฝากระโปรงไม่เคยขยับสติกเกอร์ ทุกทุกส่วนทุกจุดนี้เดิมๆจากโรงงานไม่เคยทำสีนะครับนี่คือมาตรฐานมงคลคาร์เซ็นเตอร์ว่ารถอันผ่าน Vellfire ผ่านการคัดสรรผ่านการเลือกมาเป็นอย่างดีและที่สำคัญนะครับท่านผู้ชมครับคันนี้เลขไมล์น้อยครับท่านผู้ชมครับเลขไมล์น้อยแค่ เจ็ดหมื่นเก้าพันหกร้อยยี่สิบเจ็ด กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับคันนี้ไมล์น้อยมากนะครับและคันนี้ปี สองพันยี่สิบ นะครับจะเป็นเบาะหนังแท้มีจอด้านหน้ามีจอด้านหลังจอตัวนี้ไม่ต้องเสริมนะตัวนี้ใส่มาให้เรียบร้อยเลยนะครับเบาะเป็นมาตรฐานเขาอยู่แล้วอันผาด Vellfire สามารถเป็นเบาะปรับเอนนะครับเป็นเบาะปรับที่รองน่องและที่สำคัญเปิดไฟส่องตรงนี้นะครับหลายครั้งที่ไปเอ๊ะไฟเปิดปิดตรงไหนอยู่ตรงนี้ครับท่านผู้ชมครับถ้าปี สิบเจ็ด ไม่มีนะแต่ปี ยี่สิบ เพิ่มออปชั่นตัวนี้เข้ามาให้นะครับเพราะนั่นเองมีที่อ่านหนังสือเปิดอยู่ข้างเบาะนะครับ อ่าเบาะด้านหลังผมเรียนไปแล้วนะครับว่าสามารถพับเก็บได้หลายรูปแบบโอเคมาสรุปเรื่องราคา มาสรุปเรื่องราคาครับท่านผู้ชมครับเรื่องราคานะครับสองคัน นะครับปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ ฝั่งซ้ายมือผมสีเทาราคาพิเศษนะครับประหยัดกว่าสองล้านบาททั้งสองคันนะครับคันนี้ล้านหกเจ็ดเก้านะครับบอกเลยว่าคันนี้ราคาดีมากๆรถใหม่สามล้านเจ็ดนะครับประหยัดไปกว่าสองล้านส่วนคันนี้นะครับ เจ็ดหมื่น กิโลนะครับคันนี้ราคาอาจจะไม่ถูกถึงสองล้านนะครับเพราะว่ารถปี สองพันยี่สิบ รถแค่สี่ปีกว่าๆเองนะครับคันนี้ราคาอยู่ สองล้านสองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ สองล้านสองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทชอบคันไหนถูกใจคันไหนขวัญใจผู้บริหารขวัญใจนักเดินทาง TOYOTA VELLFIRE ตอบโจทย์ทุกการใช้งานนะครับประหยัดจากรถใหม่ มากกว่าครึ่งทั้งสองคันนะครับถ้าสนใจคันไหนชอบคันไหนนะครับโทรไปคุยกับผม ศูนย์ แปด สี่ เจ็ด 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 หก หก เก้า เก้า นะครับหรือ add ไลน์ได้แล้วนะครับ add ไลน์ผมได้แล้วนะครับ at sign มงคลคาครับ ไอ ดี นะครับ at sign มงคลคาส่งรายละเอียดส่งทะเบียนรถเอกสารต่างๆให้ท่านผู้ชมดูและตำหนิเพิ่มเติมซึ่งอาจจะมีบ้างเป็นบางจุดรอยแมวข่วนต่างๆจะได้ส่งให้ท่านผู้ชมได้ชมนะครับฝากกดติดตามฝากกดแชร์ฝากกดไลค์นะครับเวลามีรถเข้าใหม่ผมจะส่งให้ท่านดูในทุกๆวันซึ่งรับประกันได้ว่ารถของเราเองคัดสรรในเรื่องของอุบัติเหตุการชนทำสีตรงไหนบอกชัดเจนเครื่องเอ่อเครื่องยนต์นะครับระบบเกียร์ระบบช่วงล่างระบบยางทุกทุกอย่างนะครับพร้อมใช้งานทุกทุกคันนะครับ ขอบพระคุณที่ติดตามช่องทางรถยนต์มือสองมงคลคาร์เซ็นเตอร์มั่นใจรถยนต์มือสองมั่นใจมงคลคาร์เซ็นเตอร์สวัสดีครับ